ในกาลามสูตรพระศาสดาทรงห้ามชาวกาลามะไม่ให้เชื่อโดยการเดา นี่ก็หมายความว่าพระองค์ทรงห้ามใช้วิชาตรรกะใช่ไหม หรือว่าตรรกะยุคนั้นกับยุคนี้มีเนื้อความไม่เหมือนกัน อ่าการเดานี่เป็นตรรกะถูกแล้วครับ แต่ว่าภายในพุทธศาสนาจึงนิยมประจักษ์สิทธิไงล่ะครับ ประจักษ์สิทธิแต่ในเมื่อคนเราไม่ชอบประจักษ์สิทธิอย่างอย่างกรณีเรื่องพิสูจน์นรกสวรรค์เนี่ย บอกให้ไปทำทางสมาบัติมันก็เป็นมันก็ไม่ได้ทำแล้วก็ศาสตร์บอกไม่มีก็ต้องใช้ตรรกะ จำเป็นอยู่ต้องใช้ตรรกะทั้งทั้งที่ตรรกะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ ก็ต้องใช้ความจำเป็นบังคับนี่ คนคนนั้นก็ชอบนี่ชอบตรรกะนี่ ท่านสุจิตโตภิกขุถามว่าศาสนาทุกศาสนาเกิดขึ้นครั้งแรกเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรบ้าง เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยเกิดเพราะความกลัว กลัวภัยธรรมชาติกลัวความตายกลัวความมืดกลัวผี ศาสนาเกิดเพราะความกลัว ศาสนายุคปัจจุบันที่ไม่ใช่ศาสนาประเภทปัญญานะ เกิดจากความกลัวศาสนาที่นับถือพระเจ้าเกิดจากความกลัวทั้งนั้นที่มีพระเจ้าอุปโลกขึ้นมาให้ให้ ให้เจ้าความกลัวเนี่ย มีโอกาสระบายออกไปเป็นลูกของพระเจ้าคอยปลอบใจตัว เออเองข้าเองและอ่อนบอน แต่ศาสนาพุทธยังไม่ใช่ประเภทนี้ศาสนาพุทธเกิดเพราะต้องการหนีทุกข์จึงต่างกับไอ้ศาสนาเกิดจากความกลัวกลัวผีกลัวธรรมชาติกลัวภัย ศาสนาพุทธก็จะว่ากลัวภัยก็กลัวภัยแห่งชาติชรามรณะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นศาสนาของปัญญาที่จะดิ้นรนเพื่อความพ้นทุกข์